โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับเกม Tekken เจ็ด กันครับผม วันนี้มากับคุณรันทศนะวันนี้เราจะมาดวลกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่เราห่างหายเกมต่อสู้กันไปนานนะฮะ จะเป็นไงบ้างไปดูกันเลยฮะ
To the King of Iron Fist Tournament seven.
อาทศก่อน ก่อนเลย
มา
ทศอยู่ทางซ้ายนะผมจะอยู่ทางขวานะครับผม ไป ต่างคน
วิจูเลีย
ต่างคนต่างเล่นกันไม่เป็นนะฮะ <laughs>
เอลิซา
เล่นตัว
เอ้ยน้องติช
อ่ะดูตัวก่อนไม่ดูตัวก่อนอย่าเล่นตัวอะไร
เฮียน่ารักทุกตัวเลยว่ะ
นี่เธอนี่
เฮ้ยนี่เออว่ะมันมีนีแกนนี่ว่ะไอ้เหี้ยเท่จัด
<laughs>
มาดูฝั่งนี้บ้างดิ อาสึกะ
นี่มีคน
อลิสา
มีคนไทยด้วยนะ
อ๋อพาคำรามเหรอเฮียเค
อืม เอ่อ เล่นเกม Street ด้วย
Akuma.
มา
Julia Chang.
จูเลีย
ไปกันเลย
Get ready for the next
สาวแว่นสาวแว่น
<laughs> ส่วนตัวนี่
ส่วนตัวส่วนตัวชอบชอบ ไม่รู้หรอกเก่งไม่เก่งอะน่ารักกูเอาแค่นั้นแหละ
<laughs> นี่เล่นสนุกนะ
เออ นี่ไง
Okay, here goes.
ถักผมเปียด้วย
นี่ เจอกับชายฉกรรจ์
โอ้โห
Round one.
<laughs> มา
เหี้ย
Fight.
ถ้าเอาตามจริงกูโดนกูโดนมึงต่อยก็น่าจะหักสองท่อนอ่ะ
<laughs> ของจริง <laughs> นี่ฮาโดเคนฮาโดเคนฮาโดเคน
เอ้ยเดี๋ยว บล็อกไงวะบล็อกไงวะ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อ๋ออีกแล้วเหรอ
<laughs> ถอยหลังตลอดไป เอ้ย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  เอ้ยเดี๋ยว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  ไป
ไป
โดนซะ
อ๋อเกมแนวนี้เขา
หมัดหนึ่งพัน
กัน
เกมแนวนี้คือถอยหลังคือกันแม่นตลอดไป
เออ
<laughs> กูกันก่อน
โอ้ยเอ่อ
นี นี่ซ้ำเลย มั่วๆดีจัง <laughs> เราเลย
เอ้า ไม่ใช่ปุ่มโจมตีเหรอเมื่อกี้
ไม่มีโชริวเคนเหรอวะ
ย่อ
ฮาโดเคน
เออ
ลอง
โอ้ยเอ้า บล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
โอเคเจอโชริวเคนแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอ้า
อ่า เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอโดนซะ
เฮียตายพันครั้งเลยเหรอ
<laughs> ตายแล้วตายอีกอ่ะ
ตายซ้ำตายซาก เฮีย
You win.
โอ้ขี้โกงทำร้ายผู้หญิงไอ้เฮีย
เอาทดกดทดกดเลื่อนมาเป็นเฮ้ยรีแมทเลยอ่ะ
เอ้า กดผิดอ่าขออีกขออีกทีได้ไหมยังยังไม่เข้าจังหวะ
อ่าได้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 
อีกทีทีทีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวรอบหน้า
มา
Round one.
เฮ้ยกดรอเลยกดรอเลย
<laughs> กดรอเลย
อุ้ย
มึงแก้ผ้ากู
แค่น่ะ เอ้ยเอ้ย ผู้ชายมึงเร็วยังอะ เออ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้กูสแปม มาทศ อุ้ยไม่ถึงขอโทษครับ
อือ
Round two.
ไอ้กูชอบแบบแบบเมื่อกี้นะแบบมีมีหน่วงมีหน่วงลุ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะแอร์คอมโบไง
เออ แอร์คอมโบแอร์คอมโบ
นี่ทศมันออกท่าเร็วยัง
ของมึงมันตีหนักนะมั้งสงสัย
ไม่สติเลยนะ
กูตีเบาก็เลยทดแทนเออ ทดแทนด้วยการออกท่าเร็ว ของมึงมีแต่ท่าหนักๆเฮ้ยเร็วไปหน่อยเฮียลืมไปดีเลย
โดนนะ
ว้าย
บัง ตายซ้ำตายซาก
ท่ามันแรงขนาดไหนวะโอ้โหตายโดนเคาน์เตอร์ตายเลยนี่หว่า
ยิ่งเลือดลดเหลือน้อยมากเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นก็เถอะ
โอ้โห
Final round. Fight.
กระโดดกดอะไรนะ
อืม กระโดดเลยกดกดกดขึ้นไง
เอากดขึ้นอ๋อโอเคไอ้เหี้ย เดี๋ยว มึงก็เริ่มเร็วกว่ากูเลยนะประเด็นอ่ะ อุ้ย
แต่มันเสียงมึงหลงเยอะจังวะ เกินไป
เตะแข้งเตะแข้ง
เกินไป ไม่โดน
โดนไหมไม่โดน
อุ้ย
เอาโดนว่ะ ตายปะเนี่ย อ๋อโอเคยังมีท่าจบโอเค
Thank you for watching ด้วยไอ้เหี้ย
อีน้องน่ารักจัด
เอ๊ะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
โอเคโอเค เฮีย
Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven.
เฮ้ยนี่ตัวรักกู
Yoshimitsu.
โยชิมิสุ
เฮีย อย่างกับเอเลี่ยน
<laughs> มันเป็นซามูไรด้วยภาคเก่าๆอ่ะ ไอ้นี่มันใส่หมวกอะนะนี่มันใช้ดาบอ่ะ
เออ อืมเอ้ยตัวนี้
บีบอยบีบอย
ดูไวนะเนี่ยหน้าตาดูไวนะเนี่ย
ใช้สไตล์การต่อสู้ด้วยบีบอย
อ่าลองลองลอง
Eddie Gordo.
เอ็ดดี้
Get ready for the next battle. Battle.
มันเป็นบีบอยอ่ะเต้นบีบอยโคตรเท่
เออ
<laughs> กูก็เต้นเหมือนกันมาดิ
เย็ดเข้
Round one. Fight.
อืมเขาอะเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย
อุ้ยซันจิ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูก็หมุนได้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมันกดอะไรก็เป็นอย่างนั้นอะไรวะงง
มันเป็นสไตล์การต่อสู้กันว่ะ
เหมือนท่าติดไปแล้วก็คือท่าติดไปเลยอะ อะไรวะหรือกูกดไม่เป็นวะ
อือ
โอ้ยโอ้ยหมุนติ้ว
อือ หมุนติ้วกับทิวเขา เอื้อ
นั่นของพี่เอกอุ้ยเดี๋ยวแรงจังอะ
Round two.
เกินไปเปล่าพี่ชาย โอ้โห อืม
โอ้ย เอาเดี๋ยวหมุนเหมือนกันเลย <laughs>
อืมอืออือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เงี้ยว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  มาดิรถมาดิ
เป็นลูกข่างเหรอ
มาดิมาดิ
กูถอยกูถอย
มันไม่ใช่มี damage นี่มันกลัวอะไรวะ
เอาเหรอ
มันเป็นท่าไว้หลบ
อ๋อ
ดูท่าไปตายกันหน่อย นี่ เจาะเจาะเอ้ยนี่ซันจิสู้กับโซโลปะเนี่ย
เออวะ มีกี่ดาบเนี่ยมึงอะ
ดาบเยอะมาก อุ้ย โดนปะเนี่ย อ่ะนอนก่อนเพื่อน
อุ้ยโอ้โหมันนับว่านอน เฮ้ยอย่างเงียบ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 
ไอ้เหี้ยกูลืมไปตัวยี่นี่ถ้าถอยหลังแล้วกดเตะมันจะเลื่อนรถ ถอยหลังถอยหลัง
อ๋อโอเค
หมาเลยพี่บ่าว
Round one.
หน้าตาไม่น่าเป็นซามูไรเลย
อืม <laughs> อืมอืมบูลลี่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
บูลลี่เหรอฮะ
โอ้ย
ดาบอะไรไม่ใช้ อืม มาดิ นอนนอนนอนมันเตะล่างได้นะ <laughs>
<laughs>
อืมอืมอืม
ไอหมอนี่มันรู้
อืม อืมอืมอืม
โอ้ย
อืมอืมอืม <laughs> ปุ่มเดียว
โอ้โห
ปุ่มเดียวปุ่มเดียว
ไอ้เหี้ยเตะจนตาย
อืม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  <laughs> ปุ่มเดียวเหมือนกันนะ
ปุ่มเดียวเอ้ย งั้นก็เปลี่ยนปุ่ม
อืม
โอ้
S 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 โอ้อะไรวะอืมอืมอืม อืมอื อืม อืม อืมอืมอืม เออ
K O.
อือ
Final round. Fight.
นี่ โอ้ยกูปล่อยการ์ดไม่ได้เลยไวยังอะโอ้โอ้
อืมอืมอืม อืมมุดด้วยกูอะ โอ้โหอย่างงั้นกูขึ้นไปอีกเหรอ อืม
โอ้ย
มุดอุ้ยไม่โดน
อุ้ยแหลกแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เฮ้ยหลอกปะเนี่ย
ใช้ความแหลกให้เป็นประโยชน์
เออ
โอ้
ลุกก็ได้ เรียบร้อย
โอ้โหฟันดาก
นี่ไง ช่อ
Great.
โอ้ย โอ้โหเลือดปิ่มปิ่ม
นี่ไงสองดาบ เอาไงพี่ต่อเปล่า
เปลี่ยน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 
เล่นเลยเล่นเลย
อ๋อ
คนแพ้จะได้เลือกไง
อืม นี่หกสิบ เอฟ พี เอส ที่ขึ้นอยู่นี่ของมึงหรือของกูเนี่ย
อ๋อ ไอ้กูเปิดไว้ไว้ดูว่า
โอเค
frame rate มันร่วงหรือเปล่า <laughs> อย่าตกใจแบบ
แต่เมื่อกี้มันร่วงแต่กูอะดิ
มันน่าจะเป็นที่เน็ตด้วยแหละมั้ง
Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven.
กูกดปิด กูกดปิดอ่ะ
เฮ้ย
Armor King.
ไม่กูหาปุ่มไอ้เนี่ย
โอ้ยตัวเชี่ยอะไรเบียวเบียวจังวะเนี่ย
มันเป็นอันนี้พระเอกร่างร่างมืดด้วย
โอ้โห
นี่มึงกดอันนี้ได้นะ ไอ้กดอะไรวะกดกากกดปุ่มกากบาทแล้วมั้ง
Kazumi Mishima.
เฮ้ยเมียโซ่กับผัวดีมะ ไอ้กินตั้ง skin ไหนไว้มั้งอะ ไอ้เดี๋ยวนะ
ไหนวะกดยังไงอะ
อ่ามึงมึงกดมึงกด cancel ก่อนปุ่ม O แล้วมั้ง cancel เออแล้วกดกากบาทเออ
อ๋ออุ้ย
นั่นแหละไอ้
อุ้ยชุดนี้สวย
บางทีไอ้กีนมันแต่งไว้อะมึงดูดิไอ้กีนแต่งไว้ดังนั้นอะ
อู้
<laughs> มึงดูดิ
อุ้ยต้องชุดนี้ดิ
Kazumi Mishima.
มากูต้องชุดเดิม
Kazuya Mishima.
ๆเออนี่ เรียกอะไรแบบ
Get ready for the next battle. Battle. Battle.
อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผัวเมียดิ มึงเป็น มึงเป็นแม่กู
ไม่จริงเหรอ หน้ามึงแก่กูอีกนะ
ไม่แต่มึงมึงอะคืนชีพมาไงมึงมาจากนรกไง ในในในเรื่องอะ
เย็ดเข้
นี่
Round one.
อุ้ยชุดสวยจัด
<laughs> ไม่ได้ warm เลยอะ ไม่ warm เลยอะแม่ฮะ
โอ้ย
อุ้ย
มึงเปรียบตีพ่อแม่มึงจะกลายเป็นเปรตนะ
เดี๋ยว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 มีสมิงด้วย
เออกูใครเนี่ย เออมันโดดออกข้างอื่นบ้างก็ได้นี่หว่า
เดี๋ยวแม่โอ๊ะตายเลยไปเนี่ย ตายเลย
เออ
ได้ไหมบอกแล้วเลือดยิ่งน้อยยิ่งแรง
เออ โอ้ย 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 โอ้ย
เฮ้ยกันได้ไงวะ
ไม่รู้กดอะไรไม่รู้
อืม
โอ้ยโอ้ย เหี้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ <laughs> มึงเตะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดอท มึงที่ชอบเล่น
โอ้ย เอ้า
ใจตรงกันจังวะอุ้ยเสือ
โอ้ย
อึ๊บ
อ๋อกูชนะนี่หว่ากูคิดว่ากูอ่ะ
กูอันตีมาดิ มาอีกสักรอบครับคุณแม่
โอเคโอเคโอเคมันไวนะ
ไวมากนะ ปกติกูเล่นกับกีนอะสามสามอะ แบบหมายถึงว่าใครได้สามแต้มก่อนชนะมันจะได้นานหน่อย
เออ เอาแล้วมึงไม่ตั้งงั้นนะ
กูลืมแล้ว มึงดูเป็นหกสิบวิด้วย
โอเค
แล้วก็เอาไปตั้ง จบตอนนี้อ่ะ
ปติยะอย่าทำแม่สิลูก โอ้ โอ้ย โอ้ย นี่แม่เอง
โอ้โหแม่มีเสือไม่ใช่แม่แล้ว อุ๊ย <laughs>
คือเมื่อกี้กูแก้เหรอหรือไงวะ
ใช่ใช่ถ้ากดถูกปุ่มมันจะแก้ได้ อุ๊ยชิบหายแล้วกูเตะมาดิ
โอ้โห
<laughs>
แรงเหมือนรู้สึกเหมือนโดนแรงกว่าเดิม
เสียงมันสะใจนะ เอื้อ เอื้อ
อุ้ยเตะเข้าหำเลย โอ้ยโอ้ย อุ้ยแรงจังอะท่ามึงอะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งอยู่เฮ้ยเฮ้ย
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาครับคุณแม่
แม่กิ้งอยู่ลูก โอ้มันบล็อกอยู่
เอื้อ
เอ้ามันจะบล็อกเหรอ
เดี๋ยว ให้กูกูกดต่อยไปดิ timing ดีจัด
เจียละ
เอ้ย อุ้ย
อ๋อ เอ้ากูกระเด็นอยู่คนเดียว เบียร์แล้วไง
อุ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้โหเฮียตลกเวอร์ชันเลย อุ้ยเดี๋ยวโหนั่นแม่มึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งอ่ะไอ้มึงเรียกเป็นเมนเมนไว้น่ะ โอเค